ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ เอาพระ อีกชุดหนึ่งมาให้ชมนะฮะรวมพระอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะอายุ อีกยุคหนึ่งนะครับ นะฮะเอามาให้ชมกันนะฮะ พระทุกองค์มีสีส้มนะฮะสีส้มติดนะฮะ นะครับ คมกริบนะฮะเนื้อดินกุนี้คมเหมือนกันนะฮะ แต่องค์ใหญ่กว่าพิมพ์พระรอดกุวัดมหาวันนะครับ นะฮะ นะครับ ลักษณะฐานก็เหมือนพิมพ์กลาง พระรอดพิมพ์กลาง นะครับ นะฮะ นะครับมีอยู่ หนึ่งองค์นะฮะ องค์นี้ สีส้มแล้วก็สีดำ นะฮะ ไม่แน่ใจว่าสีอยู่ฝั่งซ้ายมือหลวงปู่นี่เป็นสีเดิมของพระหรือเปล่านะฮะ นะครับสีส้มนะฮะอีกองค์หนึ่งนะฮะ องค์กลางนะฮะสีดำๆคุมเยอะๆนี่ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย นะครับ นะฮะ เป็นพระองค์ประมาณ สัก2 นิ้วครึ่งนะฮะความสูงความใหญ่นะฮะ ส่วนองค์นี้ก็ นะฮะเกือบ2 นิ้วนะฮะ นะครับความใหญ่นะฮะ นะครับ นะครับธรรมชาติมีครบ นะครับ ตามหากรุให้หลวงปู่อยู่นะฮะหาไม่เจอ นะครับ บางครั้งประวัติพระก็หายากนะครับ นะฮะเพราะว่าพระเขาไม่เล่นกัน นะครับ นะฮะ นะครับเขาไปเล่นกันเราก็ หาประวัติของหลวงปู่ยากหน่อยนะฮะ เราก็อาศัยว่า พระอายุถึง นะฮะ นะครับพระอายุถึงนะ เราก็เก็บนะฮะเก็บไว้ก่อน นะฮะเก็บไว้ก่อน ค่อย ตามหานะฮะ สักวันหนึ่ง คงจะ สำเร็จผลอยู่คิดว่านะครับ นะฮะเข้าข้างตัวเองอีกแล้วคิดว่าจะหาเจอนะครับ นะฮะเป็นพระแท้นะครับแท้แน่นอน นะฮะ นะครับ นะฮะ ก็ ขอบคุณมากนะครับเอา หลวงปู่มาให้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะฮะ นะครับ ขอคำแนะนำด้วยนะครับ นะฮะ ผู้รู้นะฮะผู้ศึกษามาก่อนเรานะฮะถ้าเกิด รู้แหล่งที่มานะฮะก็ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะที่ นะครับที่ จะได้รู้ว่าหลวงปู่ มาจากไหนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามา กดติดตามกดถูกใจนะครับ สวัสดีครับ